เพ่งพิจารณาร่างกายนี้มันเต็มไปด้วยความสกปรกเต็มไปด้วยความไม่งามเป็นที่ไหลเข้าไหลออก ถ่ายเท ของซากพืชซากสัตว์ มีแต่ของไม่สวยไม่งามเน่าเปื่อยอยู่เป็นนิจ ไม่พึงเข้าไปยึดถือไปรักไปชอบจงคลายกำหนัดพิจารณาเรื่องนี้ให้หนัก พระทั้งหลายก็สมัยก่อนนี่เชื่อฟังอย่างสุดเกล้าสุดหัว นั่งเพ่งดูความไม่สวยไม่งามตนเองผมขนเล็บฟันหนังเนื้อ เอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าดูเข้าไปข้างในดูออกมาข้างนอก ดูอาหารที่กินเข้าไปลงไปในท้องเหมือนไถ่สองปากเอาเข้าทางนี้ไหลออกทางโน้น ดูไปดูมามันเกิด อารมณ์อันยิ่งใหญ่ติดตาตรึงใจเห็นตนเองเป็นซากเป็นศพหน้าขยะแขยง พากันฆ่าตัวตาย เอาบาตรเอาจีวรเอาอะไรไปจ้าง บอกให้องค์อื่นส่วนมากก็มีสามเณรสมณกุตตกะตาเถน บวชเมื่อแก่แต่ไม่ยอมเป็นพระ ให้ตาคนนั้นแหละ เป็นคนฆ่าให้บอกว่าไม่บาปหรอกให้พวกเราปลงชีวิตซะสิ้นซะจะได้เบื่อหน่ายนี่จะได้พ้นไป แกก็ฆ่าวันละคนสองคนหนักๆเข้าวันละ9 คน 10 คนตัดคอให้ที่ริมฝั่งแม่น้ำวัคคุมุหา ตัดแล้วก็ล้างดาบสีแดงๆอยู่ในน้ำ นึกสลดใจอะไรกันหนอเราเนี่ยเกิดมา ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบวชดีๆแล้วก็มาฆ่าคนมันจะไม่บาปเหรอ เทวดามิจฉาทิฏฐิก็ไปยุอีกได้บุญได้บุญฆ่าไปเถอะ ท่านได้สงเคราะห์บุคคลเหล่านั้นให้พ้นจากทุกข์ แกฆ่าแกไม่ได้ฆ่าฟรีๆได้บาตรด้วยได้จีวรด้วยรวยเลย